สวัสดีครับ เตรียมส่งงานลูกค้านะครับกับซองพกในหนังนะครับ GLOCK43 นะครับ ซองพกในหนังของ GLOCK43 นะครับ ดูด้านนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกให้ดู ด้านนอกนะครับ ตัดเย็บด้วยมือ 100% นะครับ ดูขอบได้นะครับ เดี๋ยวถอดออก เดี๋ยวถอดปืนออกนะครับ ครับผมหลังจากถอดโมเดลออกแล้วนะครับ ด้านในเป็นซับในหนังแกะอุ้ยขออภัยครับ ด้านในเป็นซับในหนังแกะสีแดงนะครับ ด้านนอกเป็นหนังฟอกฝาด นะครับ ใช้หนัง2ชั้นหนา2มิลนะครับ ด้านในไม่มีรอยเย็บตะเข็บนะครับ เห็นไหมครับ ตะเข็บตัวคลิปหนีบตัวนี้นะครับ ด้านในจะไม่มีรอยเย็บนะครับ งานเราจะซับซ้อนหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ปืนของลูกค้าเป็นรอยนะครับ ตัดเย็บนะครับ แล้วก็เก็บสีขอบนะครับ ทาสีขอบอย่างดีนะครับ ตามแบบกระเป๋า แพงๆเลยนะครับ เป็นงานหนังฟอกฝาดนะครับ ฟังเสียงนะครับ หนังมีความแข็งอยู่ทรงนะครับนะแข็งอยู่ทรงนะครับ แต่ไม่แข็งมากนะครับ จนถึงกับทิ่มพุงนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ที่เพจซองปืน Sahayhnan The holster นะครับ ขอบคุณครับ